สวัสดีครับคลิปนี้เรามาพูดถึงชาวปีระกากันบ้างนะครับ ดวงชะตาของชาวปีระกาในเดือนมิถุนายน 2567 ลักษณะนิสัยพื้นฐานดวง ชาวปีระกามีลักษณะนิสัยที่เป็นคนรักอิสระกล้าแสดงออกมีความคิดสร้างสรรค์ และมีจิตวิญญาณที่เป็นนักผจญภัย ในเดือนมิถุนายนนี้คุณจะมีความกระตือรือร้นและพลังงานมากขึ้น ทำให้อาจมีความคึกคะนองบ้างในบางช่วงคุณจะรู้สึกอยากแสวงหาประสบการณ์ใหม่ๆเพื่อตอบสนองความกระหายของจิตวิญญาณ จึงอาจสนใจการเดินทางหรือลองทำอะไรแปลกใหม่เพื่อผจญภัยอย่างไรก็ดีคุณควรระวังความคึกคะนองจนเกินงามและพยายามรักษาสมดุลในชีวิตด้วย ด้านการงาน ในแง่การงานคุณมีพลังงานสร้างสรรค์และความคิดใหม่ๆมากมายในช่วงนี้นับเป็นช่วงเวลาที่เหมาะกับการเริ่มโปรเจกต์หรือการได้เริ่มสิ่งใหม่ๆคุณอาจมีไอเดียนอกกรอบที่น่าสนใจและแปลกใหม่คนรอบข้างน่าจะชื่นชมในความคิดสร้างสรรค์ของคุณอย่างไรก็ตามคุณต้องระวังอย่าคิดหรือทำอะไรที่ฟุ้งเฟ้อหรือขาดการวางแผนจนเกินไปมิฉะนั้นงานอาจเสียเปล่าหากรู้จักบริหารจัดการได้ดีคุณจะประสบความสำเร็จในเดือนนี้ ด้านการเงิน ต้องระวังเรื่องการเงินในเดือนนี้ เนื่องจากนิสัยของคุณที่รักอิสระและอยากเสี่ยงโชคอาจทำให้คุณใช้เงินอย่างประมาทหรือลงทุนในสิ่งที่เสี่ยง โดยไม่ได้คำนึงถึงผลเสียมากนั้นก็ควรวางแผนและบริหารจัดการการเงินให้ดีอย่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือยหรือเสี่ยงลงทุนโดยขาดการศึกษาข้อมูลอย่างรอบด้านจะช่วยให้คุณมีเงินเก็บและไม่ประสบปัญหาหนี้สิน ด้านการเรียน สำหรับนักเรียนหรือนักศึกษาปีระกาเดือนนี้คุณมีแรงบันดาลใจแรงในการเรียนรู้เรื่องใหม่ๆ คุณอาจสนใจเรียนหลักสูตรพิเศษ หรือหลักสูตร ระยะสั้นเพื่อเพิ่มพูนทักษะและความรู้ของตนเองอย่างไรก็ตามคุณต้องระวังอย่าหลงไหลไปกับกิจกรรมนอกหลักสูตรมากเกินไปจนลืมสมาธิกับการเรียนการสอนหลักให้รู้จักสร้างความสมดุลและจัดการเวลาให้เหมาะสม เกณฑ์การเดินทาง เดือนมิถุนายนเป็นเดือนดีสำหรับการเดินทางของชาวปีระกาโดยเฉพาะอย่างยิ่งการท่องเที่ยวหรือการเดินทางเพื่อผจญภัย ในสถานที่แปลกใหม่ คุณจะได้รับพลังบวกจากการได้สัมผัสกับสิ่งแวดล้อมใหม่ๆและเรียนรู้ประสบการณ์ชีวิตใหม่ๆซึ่งจะช่วยสร้างแรงบันดาลใจและคลายความคับแค้นจิตใจ สรุปได้ว่าชาวปีระกาจะมีชีวิตชีวาเต็มพลังในเดือนนี้พวกเขาควรใช้พลังงาน ที่มีอยู่ในทางสร้างสรรค์ ทั้งด้านงานการเงินการเรียนและการเดินทางแต่ก็ต้องรู้จักสร้างความสมดุลและควบคุมตนเองให้ได้ด้วยจะช่วยให้ประสบความสำเร็จในเดือนนี้ ในเดือนมิถุนายน 2567 นี้ชาวปีระกาจะได้เผชิญกับโอกาสและทางเลือกใหม่ๆ ทางด้านการงานอย่างมากมายซึ่งจะส่งผลให้คุณต้องใช้ปัญญาในการตัดสินใจอย่างรอบคอบและอาจนำพาไปสู่โชคลาภหากเลือกได้ถูกทาง โอกาสการงานใหม่ๆอาจมาในรูปแบบของการเสนองานจากบริษัทอื่น การได้รับมอบหมาย ให้รับผิดชอบโปรเจกต์สำคัญในที่ทำงานปัจจุบัน หรือการได้รับการเลื่อนตำแหน่งให้สูงขึ้น ซึ่งจะเป็นการทดสอบความสามารถของคุณอย่างแท้จริง นอกจากนี้ยังอาจมีโอกาสที่จะได้เปลี่ยนสายงาน หรือลงทุนเริ่มต้นธุรกิจใหม่ของตนเองด้วย หากคุณกำลังมีงานประจำอยู่แล้ว การได้รับโอกาสใหม่ อาจทำให้คุณต้องตัดสินใจระหว่างการอยู่กับงานเดิม หรือย้ายไปรับงานใหม่ ที่อาจมีความท้าทายมากขึ้น ในการตัดสินใจครั้งนี้คุณจำเป็นต้องพิจารณาอย่างรอบคอบ โดยชั่งน้ำหนักระหว่างข้อดีและข้อเสียของแต่ละทางเลือกอย่างละเอียดรอบคอบ ทั้งในเรื่องของรายได้สวัสดิการโอกาสก้าวหน้าความสมดุลระหว่างชีวิตการทำงานและส่วนตัวรวมถึงความพึงพอใจในงานด้วย อย่างไรก็ตามหากคุณยังไม่มีงานประจำเดือนนี้น่าจะเป็นช่วงเวลาที่คุณจะได้รับข้อเสนองานมากมายคุณควรใช้โอกาสนี้ในการเลือกงานที่เหมาะสมกับความสามารถและความสนใจของตนเองอย่าเพิ่งรีบตกลงรับงานแรกที่เสนอมาเพราะอาจมีงานที่ดีกว่ารอคุณอยู่ในภายหลังให้พิจารณาด้วยสติและปัญญา ในด้านของโปรเจกต์ใหม่ๆเดือนนี้ถือเป็นช่วงเวลาอันดีที่คุณสามารถริเริ่มสิ่งใหม่ๆได้ไม่ว่าจะเป็นโปรเจกต์ของที่ทำงานหรือโปรเจกต์ส่วนตัวของคุณเองอย่างไรก็ตามคุณต้องวางแผนและวิเคราะห์อย่างรอบคอบก่อนลงมือปฏิบัติเพื่อไม่ให้โปรเจกต์ต้องสะดุดหรือล้มเหลว ในภาพรวมถึงแม้ว่าคุณจะมีโอกาสดีๆมากมายในเดือนนี้แต่การตัดสินใจก็เป็นสิ่งสำคัญการตัดสินใจอย่างฉับพลันอาจนำพาไปสู่ความล้มเหลวได้จงใช้เวลาในการไตร่ตรองและหาข้อมูลให้รอบด้านพูดคุยปรึกษาคนที่ไว้วางใจเพื่อนำมาประกอบการตัดสินใจเมื่อใดก็ตามที่คุณตัดสินใจได้อย่างถูกต้องและเหมาะสมโอกาสสำคัญเหล่านั้น ก็จะนำพาโชคลาภและความสำเร็จมาให้คุณ สุดท้ายนี้หากคุณตัดสินใจอย่างถูกต้องและเหมาะสมแล้ว ก็ให้มุ่งมั่นและทุ่มเท ในทุกๆโอกาสที่ได้รับเพื่อให้ประสบความสำเร็จแต่ก็อย่าลืมที่จะแบ่งเวลาให้กับชีวิตส่วนตัวและคนรอบข้างด้วยเพราะความสมดุลนี้เองที่จะทำให้คุณมีความสุขและประสบความสำเร็จได้อย่างยั่งยืน ดวงชะตาของชาวปีระกาในเดือนมิถุนายน 2567 ด้านความรักสำหรับคนมีคู่ เดือนมิถุนายนนี้ชาวปีระกาที่มีคู่ครองจะต้องเผชิญกับความท้าทาย และการทดสอบความสัมพันธ์หากไม่ระมัดระวังอาจนำไปสู่ปัญหาและความขัดแย้งภายในคู่ได้ ปัจจัยสำคัญที่อาจทำให้เกิดปัญหาก็คือนิสัยของชาวปีระกาที่รักอิสระและไม่ค่อยยอมอยู่ในกรอบเท่าไหร่ ทำให้อาจดูเหมือนละเลยหรือทอดทิ้งคู่ครองนอกจากนี้หากชาวปีระกามีความคิดนอกกรอบหรืออดทนต่อปัญหาได้น้อยก็อาจทำให้เกิดการบาดหมางหรือโต้เถียงกับคู่ได้ อย่างไรก็ตามสิ่งสำคัญที่จะช่วยให้คุณผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปได้ก็คือความตั้งใจจริงในการรักษาความรัก และการมีสติในการสื่อสารทำความเข้าใจกับคู่ครองคุณจำเป็นต้องพยายามอธิบาย และให้เหตุผลกับคู่ครองมากขึ้นอย่าทิ้งระยะห่างไว้ระหว่างกันนานเกินไป อีกทั้งควรรู้จักยืดหยุ่นลดทิฐิ และความเห็นแก่ตัวพร้อมรับฟังความคิดเห็นของคู่ครองบ้างหากคู่สมรสยอมเข้าใจและอภัยให้กันได้ปัญหาก็จะคลี่คลาย นอกจากนี้ชาวปีระกาควรพยายามทำกิจกรรมสร้างสรรค์ ร่วมกับคู่ครองเช่นท่องเที่ยวผจญภัย ในสถานที่แปลกใหม่ ด้วยกันหรือลองทำงานอดิเรกร่วมกันเพื่อช่วยเติมเต็มจิตวิญญาณรักการผจญภัยของคุณและสร้างประสบการณ์ใหม่ร่วมกันสิ่งเหล่านี้จะช่วยเพิ่มความผูกพันและกระชับสัมพันธ์ให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น ด้านความรักสำหรับคนโสด สำหรับคนโสดปีระกาเดือนมิถุนายนนี้เป็นโอกาสที่ดีสำหรับการเริ่มต้นความรักครั้งใหม่ คุณจะมีแรงดึงดูด และมนต์เสน่ห์ที่โดดเด่น ทำให้ดึงดูดผู้คนเข้ามาในชีวิตได้ง่ายคนรอบข้างจะชื่นชอบบุคลิกมั่นใจ และกระตือรือร้นของคุณเดือนนี้ จึงเหมาะแก่การออกไปเที่ยวสังสรรค์ทำกิจกรรมกลุ่ม หรือสมัครชมรมที่ตรงกับความสนใจของคุณเพื่อเปิดโอกาสพบปะคนใหม่ๆ อย่างไรก็ดีชาวปีระกาจะต้องระวังในเรื่องความฟุ้งเฟ้อในความรักด้วยเนื่องจากนิสัยรักอิสระ และความกล้าเสี่ยงทำให้คุณอาจตกหลุมพรางของรักแรกพบได้ง่าย หรืออาจมองข้ามจุดบกพร่องของคนรักใหม่ไปโดยเฉพาะในช่วงแรกที่ยังหลงไหลอยู่ ดังนั้นควรใช้สติและปัญญาในการพิจารณาคุณสมบัติของคนรักให้รอบคอบก่อน จะตัดสินใจเริ่มต้นความสัมพันธ์ ไม่ควรหลงระเริงไปกับความรักในช่วงต้นมากนัก อีกทั้งไม่ควรนำเอาปัญหาหรือผลกระทบจากความรักและความสัมพันธ์ในอดีต มาเป็นอุปสรรคในการค้นหาคนรักใหม่ด้วย โดยรวมแล้วชาวปีระกาทั้งคนโสดและคนมีคู่จำเป็นต้องรู้จัก ใช้สติปัญญาและอารมณ์ความรู้สึกไปพร้อมๆกัน เพื่อให้ชีวิตคู่และการค้นหาคนรักประสบความสำเร็จนอกจากนี้ต้องมีความอดทนอดกลั้นและควบคุมตนเองให้ได้มากขึ้น จึงจะผ่านพ้นอุปสรรคไปได้ด้วยดี ขอบคุณที่รับฟังคำพยากรณ์นี้คำพยากรณ์เป็นเพียงไกด์แนะนำในการดำเนินชีวิตเพียงบางส่วนเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยครับแต่สิ่งหนึ่งที่อยากบอกไว้ครับชีวิตมีขึ้นมีลงมีช่วงจังหวะชีวิตดวงชะตาเป็นเพียงส่วนหนึ่งในชีวิตแต่ทางเดินที่ลิขิตเองก็เป็นเป้าหมายสำคัญนะครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วติดตามฟังคลิปใหม่ๆนะครับเพื่อจะคลิปใหม่ๆจะได้ขึ้นหน้าฟีดทำให้ไม่พลาดสิ่งดีๆใหม่ๆ ที่จะมาแนะนำในเดือนต่อๆไปนะครับ ขอบคุณครับ